ซึ่งพอมองแล้วผมว่าเป็นตัวเลขที่โคตรจะแบบเหมาะสมคุ้มค่าเลย เอามาเถอะบางคน เจ็ดสิบ กว่าล้านปอนด์เนี่ยไปดูดินะฮะเล่นแนวรุกใช้ได้ไหมล่ะ มันใช้ไม่ได้ไงนะครับนี่ถูกลงมามีผลงานแล้วเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วเฮ้ยโอเคอ่าถ้ามองถึงความคุ้มค่านะ แต่บางคนก็อาจจะถามว่ามันเป็น one season wonder หรือเปล่า ซีซั่นเดียวเล่นดีหรือเปล่านะฮะก็ต้องบอกว่าเอ็มบูโม่เนี่ยพังประตูในพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้ ยี่สิบ ลูกถูกไหมก็เป็นรองซาร่าเป็นรองอีซัก เป็นรองฮาแลนด์แต่เอาจริงๆนะเกรดแบบนี้เนี่ย จริงๆ แล้วฟอร์มการเล่นที่เราได้เห็นได้สังเกตมาเอ็มบูโม่มีความเร็วเอ็มบูโม่มีความกระชากเอ็มบูโม่มีความลากเลื้อยผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้สูง และเขามีความแข็งแกร่ง คือนักเตะแมนยูส่วนมากไม่แข็งแกร่งนะครับแล้วค่อนข้างบอบบางนะครับในแนวรุก ซึ่งตรงนี้พอเติมเข้ามาผมว่าไม่มากก็น้อยน่าจะเข้ามาช่วยเสริมเติมแต่งได้